โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะให้เทคนิคนะครับ ที่ผมมีโอกาสไปฝึกจากต่างแดนมานะครับ ว่าวิธีฝึกวิธีจับไม้เป็นยังไง เราข้ามขั้นตอนไปเลยนะ ว่าจับยังไง ทุกคนนะรู้แล้วว่าการจับไม้เนี่ย มีทั้งจับแบบ V shape บ้างจับอะไรบ้าง จับตื้นจับอะไรบ้าง แต่การตีแบดเนี่ยเขาจะไม่ล็อกไม้เขาจะไม่กำไม้แน่นนะครับถ่ายเข้ามาที่ข้อมือได้เขาจะไม่กำไม้แน่น ถ้ากำไม้แน่นเนี่ยเห็นไหมกล้ามเนื้อส่วนนี้มันทำงาน มันจะไม่รีแลกซ์เลยเห็นไหมครับ การตีแบดต้องประคองด้ามมันเนี่ยต้องขยับมันให้ได้ อันนี้วิธีฝึกการ recheck เองเห็นว่าเขาจะหมุนไม้เนี่ยนั่งฝึกเนี้ย ทุกคนถูกฝึกแบบนี้ครับคลึงไม้ หมุนถ้าพักก็จับฟึบ ถูกเห็นไหม ก็ไปต่อ คลึงไม้จับแบบผิดฟึบผิดละเนี่ยนี่คือการฝึกอยู่บ้านนะครับเนี่ยเราอยู่ที่บ้านนะครับ หัดกำจับคลึงแล้วก็หยุด กำจับคลึงแล้วหยุดเห็นไหมครับ กำจับคลึงแล้วหยุดเห็นไหมครับ นี่ครับเนี่ยคือการฝึก นะครับเนี่ยครับดูมือโฟกัสมือผมได้นะครับ เนี่ยผมไม่มองเลยนะเห็นไหมเราใช้ความรู้สึกเพราะอะไรไม้มันมีเหลี่ยมมันมีด้ามของมันมันมีเหลี่ยมเขาออกแบบมาแล้วครับ โอเคครับ อันนี้เป็นการฝึกที่ดีมากเลยนะครับเป็นการฝึกเพื่อเอาตัวรอดและถูกต้องนะครับในการเล่น นะครับอยู่บ้านนะครับหมั่นทำนะครับเดี๋ยวไม้นั้นมันจะเข้ามือมันจะถนัดมืออัตโนมัติครับโอเคครับขอบคุณครับ